สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับพิงกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ
ใช่ วันนี้นะคะเรามี topic มาคุยกันอีกแล้วนะคะว่าถ้าเจอผู้ชายแบบนี้นะคะให้ถอยกรูดกลับไปตั้งหลักก่อน จริงๆจะบอกว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยก็ที่เราเห็นในหนังสือการ์ตูนเนาะสมัยก่อนเราจะรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแต่
อืม เออ ดูแบบเทพบุตรอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แต่ความจริงเป็นไง
คือมันก็จะมีอะไรที่แปลกๆ หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าไม่ไม่โอเคอะเนาะเออ
เออเนาะมันก็มีบ้างแหละเพราะว่าเออวัฒนธรรมเราต่างกันเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะแต่ว่า
ใช่ อืม
มีอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะผู้ชายที่เขาเรียกว่าเป็นคนรักระเบียบมากนะคะ
อืม หรือว่า
อันนี้
เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าเคเปกโชนะคะ
เรียกว่า ใช่ค่ะก็พวกนี้เนี่ยคือจะเหมือนแบบเป็นคนที่อะไรกระดิกนิดนึงก็ไม่ได้แล้วเราไปบ้านเขานะบางทีแบบเราจะแบบไปจับอันนู้นไปจับอันนี้ไม่ได้นะ
ใช่ อืมใช่พิงเคยเจอคนหนึ่งนะคะเขามี
อืม
slipper ห้าคู่คือต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเข้าห้องครัวเข้าห้องเอ่อเข้าห้องนอนก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้ง
อืมแล้วก็
คือแบบ โอ้โหเหนื่อยอ่ะ
เนาะ เนาะคือจริงๆ
พูดเลยว่าอยู่ด้วยแล้วเหนื่อยเนาะ
เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาเข็บไปขี่อาจจะทำให้เราแบบสะอาดไปด้วยก็ได้แต่จริงๆแล้วเปล่านะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจับ
อืม บางทีเราเหนื่อย
อะไรไม่ได้เออกระดิกไม่ได้เลยนะคะกลับกันเคยเจอนะคะคนหนึ่งนะคะแล้วเขาเป็นคนเข็บไปขี่อ่ะเออแล้ว
อืม ใช่
ตั้งแต่ยังไม่มีโคโรนาไวรัสนะตั้งแต่สมัยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะคือแบบเจอกันแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ย คือโทรศัพท์ของคุณมันไม่เป็นระเบียบเลยคือเหมือนประมาณว่า รูปอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมากทำไมไม่เซริคือแบบทำไมไม่ไม่ทำการแบบล้างหรืออะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห
คือไม่ไหวเลยแล้วก็ต้องแล้วตอนนั้นนะเขามีแบบพวกผ้าแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเหมือนประมาณแบบว่าเขามาจับมือเราอย่างเงี้ยเขาก็เช็ดอะ <laughs> ก็ไม่ไหวปะ
เออใช่คือจริงๆช่วงเนี้ยโคโรนามันก็ดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ที่บ้านด้วยเนี่ยมันก็ไม่โอเค
ใช่ สิบปีที่แล้วอะแล้วถ้าเกิดเราแต่งงานกับคนเนี้ยไปอะเราก็ไม่ไหวปะวะคือแบบเนาะ
อืมใช่ถึงคนที่รักสะอาดเกินไปก็ไม่ดีแต่ว่าคนที่สกปรกก็ไม่ดีเนาะ
อืม สกปรก ใช่ก็มาถึงข้อที่สองกันบ้างนะคะ
อืม
ข้อที่สองก็จะเป็นพวกที่มีกลิ่นนะคะอย่างเช่นกลิ่นปากกลิ่นตัวนะคะ
เนี่ยนะแต่ว่าพิงเคยได้ยินเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเปลี่ยนกันได้นะแบบว่าเออพาไปหาหมอฟันหรือว่าให้ใช้
อืม อื ม
ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นอะไรเงี้ย
แต่ผู้ชายญี่ปุ่นบางทีเขาไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรเพื่อคนรักมากมายได้ขนาดนั้นไงคือเขาไม่ได้
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการโปรโมชั่นดีเหมือนโอปป้าไงนึกออกปะ
เออก็จริงเนาะ
เออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเจอแบบนี้เราควรหนีไป
อืม
ดีกว่าที่เราจะไปแบบหวังไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยเพราะว่าญี่ปุ่นนะจริงๆยาสีฟันนะฟลูออไรด์มันน้อยด้วยนะแล้วก็
อืมจริง
เลยทำให้ฟันผุเยอะแล้วก็การหาหมอฟันของเขาไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา
ค่อนข้างแพงด้วยนะคะแล้วก็นัดยาก
ใช่ทุกอย่าง ต้องสามสิบนาทีใช่ไหม
เออ
ขูดหินปูนทีนึงโอ้โหสองรอบเพราะว่าต้องเอ็กซเรย์ก่อนขูดหินปูนเนี้ย
โอ้โห
สองรอบรอบละสี่พันเยนนะบ้าไปแล้วอะ
ใช่แล้วก็ที่พิงรู้สึกนะไอ้พวกผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นเขาอะมันไม่ดีเหมือนที่ไทยนะ
ใช่มันไม่เป็นเมืองร้อนไง
เออใช่มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย
อืม
work
คือรถไฟญี่ปุ่นนะพอหน้าร้อนนะโอ้โห กลิ่นเนี่ยแบบสะอึยมากขมคอแต่ว่า
จะเป็นลมเนาะ เออ
เอ่อพอเวลาแบบพอตอนตกหน้าหนาวปุ๊บก็จะได้กลิ่นแบบโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบสูงอายุอะ
กินอับๆเนาะ
กลิ่นแบบไม่ไหวอะบางทีเขาไม่อาบน้ำมากกว่าเออ
เออเพราะฉะนั้นคนที่เจอกลิ่นตัวหรือกลิ่นปากเนี่ยก็หนีไปก่อนดีกว่าเออดีกว่าโอเค
หนีไป อืมอย่าอยู่เนาะแล้วก็ข้อที่สามนะคะผู้ชายขี้บ่น
อืม
อืมคนญี่ปุ่นนะโดยมากจะไม่พูด
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนขี้บ่นนี่คือเขาจะบ่นไม่หยุดเลยนะ
บ่นตลอดชีวิตแล้วผู้ชายญี่ปุ่นเวลาบ่นนะยิ่งแก่มันยิ่งบ่นเพราะว่า
อืม
มันจะเหมือนกับโชว์พาวว่าตัวเองอะเป็นหัวหน้าครอบครัวไง แล้วเราก็แบบสมมุติว่าเราเราไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่าเป็นอะไรประชากรชั้นสองของบ้านนึกออกปะ
อืม เออเราว่าสู้เขาไม่ได้เนาะ
เออมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โหเราเราเนี่ยด้อยจังอะไรประมาณเนี้ยจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากถ้าเกิดว่าเจอคนที่ขี้บ่นอ่ะแสดงว่า
เออ อืม
คือแม่งคือปกติเขาจะไม่พูดไงโลกส่วนตัวสูงแล้วเขาจะไม่พูดปรากฏพอไปเจอคนขี้บ่นปุ๊บคือมันบ่นทุกอย่างอ่ะ เออเพราะว่ามันไม่เก็บกดคนญี่ปุ่นปกติมันต้องเก็บกดนิดนึง
อืมใช่คนขี้บ่นเนี่ยยกเว้นบางคนที่เขาแบบเออฟังได้จริงๆอันเนี้ยก็
อืม ใช่
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบแต่ว่าคนขี้บ่นเนี่ย
อืม
ก็
ลำบากหน่อย
สำหรับพี่กับพี่นานาก็ไม่แนะนำละกัน
ใช่ก็คือว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าคนโลกส่วนตัวสูงไม่ดีเนี่ยจริงๆไม่ไม่เสมอไปเพราะอย่างพี่เป็นคนโลกส่วนตัวสูงพอสมควรเวลาที่กลับไปบ้านปุ๊บเราก็จะมานั่งอัพเพจอัพบล็อกไงถ้าเป็นสามีคนอื่นเขาคงด่าแล้วไงแต่เนี่ย
อืม ของพี่ไม่ได้ไม่ได้เลยนะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเงี้ยเออ
อ่าใช่อันนี้ก็คือว่าเห็นพ้องต้องกันไงว่าต้องอยู่ด้วยกันแต่อันนี้คือต่างคนต่างโลกส่วนตัวมีโลกส่วนตัวของเราเรานั่งอยู่ด้วยกันนะแต่ไม่ได้คุยกัน
อืม
บางทีอะไรเงี้ยจะคุยกันก็ตอนกินข้าวตอนที่แบบว่าเออมีกิจกรรมร่วมกันทำเพราะเราก็จะแบ่งเวลาให้เป็นเนาะเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของใครของมันดีกว่า
อืมใช่
ไม่มีอะไรที่แบบ perfect นะคะก็แล้วแต่คนนะคะข้อที่สี่นะมาดูข้อที่สี่กันว่าการแบบหารนะคะแม้กระทั่งเศษสตางค์ห้าเยนสองเยนสามเยนเนี่ยมีนะ
อืมภาษาญี่ปุ่นนะคะเขาจะเรียกว่าคนที่โคมาไกนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดละเอียด
คนญี่ปุ่น ใช่ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นคนที่แบบว่าต้องหารห้าสิบห้าสิบเว้ยคือแบบเวลาไปเดทกันนะบางทีอ่ะไปเจอบางคนอ่ะมันต้องหารสองอ่ะเขาไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เปย์เหมือนผู้ชายเกาหลีหรือผู้ชายไทยนะ
อืมใช่ใช่ เออผู้ชายไทยจะสายเปย์เนาะแต่ที่ญี่ปุ่นก็ต้องรับให้ได้นะว่าบางทีเขาก็จะหันครึ่งเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ ปรากฏว่าพอเป็นเวลาที่เราหารครึ่งอ่ะเอ้ยนี่คือปกติแต่บางคนผู้ชายใจดีหน่อยเขาก็จะแบบว่าอ่ะให้คุณให้คุณออกสามสิบฉันออกเจ็ดสิบ
อืม
อันเนี้ยก็มีอันนี้คือเรื่องปกติคือเขาเป็นแบบแชร์กันแต่ทีเนี้ยพอไปเจอคนที่แม่งแบบขนาดมีห้าเยนแม่งยังเอาสองเยนจากเราอ่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ไหวเนาะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ไหวอันนี้ให้หนีหนีแรงเลยนะ
เออ ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยอาจจะไม่เป็นไรถ้าเกิดตอนที่เรามีลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยล่ะคะเออ
แต่งงานอย่าเพิ่งถึงมีลูกเวลาแต่งงานปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปพึ่งภาษีเขาเขาเรียกว่าฟุโย
เออใช่
พอเราไปพึ่งเขาปุ๊บนะแม่งกลายเป็นว่าเราเขาหาว่าเราเป็นตัวเกาะเขาทั้งๆที่จริงๆรัฐบาลเขาก็คิดคำนวณรายได้ของครอบครัวไปแล้วเงี้ยปรากฏว่าไปไปมาๆทะเลาะกันสุดท้ายก็หย่า หนีไม่ไหวคนคงมาใกล้อย่าไปเอานะคะหนีไปเลยนะคะอืมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือคนชาไร
ใช่ อืมชาไร่นะคะก็คือแปลว่าเจ้าชู้หรือว่า
อืม
ชอบเที่ยวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เขาเรียกเต็มภาษาเต็มๆว่าอะไรนะคะชาไร
ชาไร่
ชาไรอืม
ชาไร่
คนผู้ชายเนาะโอโตโกะ
โอชาไร่โอโตโก
ใช่ก็คือว่า เออผู้ชายพวกเนี้ยก็จะเป็นคนที่เล่นหูเล่นตาพอไปเจอสมมุติว่า
อืม
พี่นานะมีแฟนที่แบบว่าเป็นคนชะไลอย่างเงี้ยพอมาเจอพิงค์อุ้ยพิงค์สวยกว่าอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า เล่นหูเล่นตาแล้วพิงค์ก็จะแบบเออ หลบตาหลบตาก็คือกลัวไงอายอายเองอะไรประมาณเนี้ย
ใช่คือจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยบางคนอ่ะชอบนะแบบว่ารู้สึกฟินเนาะแบบเออเปลี่ยนเสือให้เป็นแมวอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นคนที่
เออบางคนจะคิด เนี่ยสมัยก่อนแฟนฉันเจ้าชู้มากเลยนะสุดท้ายพอเขามาแต่งงานกับฉันเขาหายเจ้าชู้ใช่เหรอ
พิชิตเธอได้เออ ใช่คนเรามันเปลี่ยนกันยาก
พี่เคยเจอพี่เคยเจอแฟนเก่าพี่เลยคือแบบโอ้โหโคตรเจ้าชู้คนญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
อืม
รู้แล้วแบบ เวลาเขาพูดถึงคนอื่นนะคนอื่นจะแม่งจะไม่ดีเลยอะแล้วเราแล้วเราก็คือจะดีมากสำหรับเขาแล้วเขาจะบอกผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่หรอกสำหรับฉันอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายไม่คือแม่งคบซ้อน
ใช่ไหม
เออหรือไม่ตกกลางคืนนะมันบอกว่ามันไปฉุดโจเนี่ยไปฉุดโจคือทำงานนอกสถานที่หรือไปทำงานกลับดึกไป โนมิไกใช่ป่ะโนมิไกก็คือไปไป
อืม
drink กับเพื่อนเงี้ยปรากฏเปล่าอ่ะแม่งไปอยู่ตามพวกแบบบาร์พวก
ชินจูกุอะไรอย่างงี้เนาะ
เออพวกร้าน snack อะร้าน snack ที่แบบเออมีผู้หญิงนั่ง
เออ
drink อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพอเขาอ้างว่าเป็นเรื่องงานเราก็ขัดไม่ได้ด้วยใช่เพราะฉะนั้นอืมคนที่เป็นชาวไร่เนี่ยก็คือห่างไว้ตั้งแต่แรกก็จะดีกว่า
ทำอะไรไม่ได้อ่ะเออเพราะฉะนั้นอืม หนีไปเถอะจริงนะคะค่ะโอเควันนี้ห้าข้อนะคะสำหรับผู้ชายที่เจอแล้วนะคะหนีไปให้ไกลนะคะ
ใช่ เอาหนีไปเลย โอเคค่ะ
ก็ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ถ้าชอบพวกเรานะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ